ใครนะ
พี่แจ๊ด
ไอ้แจ๊ดอะนะ
พี่แจ๊ดเรียกแบบให้เกียรติพี่แจ๊ด
ต่อโทษ
รุ่นใหญ่พี่นุ้ยเลยนะเว้ย
ไอ้นุ้ยอะนะ
เฮ้ย ตบปากพี่นุ้ย
ไอ้นุ้ยเหม็น มึงแยกให้ออกอะตลกขยันเอาเงินออกจากบ้านอย่างเงี้ยมึงยังจะเรียกวัดไอ้นี่อีกเหรอ ไอ้เหี้ย
รุ่นใหญ่อีกคนพี่หลุย
ไอ้หลุยหลุยเปื่อยหลุยลุยนะ โอ้โหเดินทีเฮียกูนึกว่าแอร์สตูเย็นรังแคปิวเต็มไปหมดเลยเฮีย
รุ่นใหญ่ก็มีอีก
ใคร
พี่ตั๊ก
ไอ้ตั๊กบากามอะนะ ไอ้ฝรั่งปลอมอะนะไอ้เฮีย ไอ้เฮียฝรั่งมันพ่อตัวเท่านี้ ไอ้เฮียเดินลอดราวตากผ้าได้
พี่บอล
ไอ้บอลนะ
พี่บอล
บอลเนี่ยมึงไม่ต้องไปตามมาตอนนี้ไม่มีโชคแล้ว
เกรงใจพี่หนึ่งด้วย
คนเฮียเป็นโควิด 3-4 รอบไปสัสแม่งออกไปหาเชื้อจนเจออะ